เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ตอนที่แล้วหลวงพ่อ ได้มาอ่านหนังสือเรื่อง หลวงพ่อทองวัดโบสถ์ มาถึงตาใจ ซึ่งอายุ50กว่าปี แต่ได้เมียสาวอายุ20กว่าปี คนที่สุด คนที่รักที่สุดเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เป็นเด็ก โตเป็นหนุ่มก็เลยแอบตีท้ายครัว แล้วก็ ลัก ขโมยเอาเมียคือแม่สูนนั้นหนีไป ทำให้ตาใจนั้นคับแค้นเสียใจ จนสุดจะทรงกายอยู่ได้ถึงกับ ล้มเป็นลมลงทันทีทันใด เมื่อได้รับ ความกระทบกระเทือน ในด้านจิตใจ เรื่อง กามเนี่ยนะ เรื่องความรัก เป็นเหตุให้ มนุษย์หญิงชายเราทั้งหลายมีความทุกข์ที่สุดนะ ทุกข์ที่สุด หิวข้าวหิวน้ำก็ทุกข์ไม่เท่า หิวอะไรก็ไม่เท่าหิวรักเนาะ เมื่อได้รักมาแล้วก็โอ้โห ทุกข์ที่สุด หึงหวงหวง อยากจะครอบครองคนเดียว เมื่อผิดหวัง ผัวตายเมียตายผัวมีชู้เมียมีชู้ ทุกข์ที่สุดนอนไม่หลับกระสับกระส่าย แค้น อยากจะฆ่าอยากจะตามล่าตามล้างซึ่งกันและกันเนี่ย เป็นความทุกข์ที่ประจำโลกนี้ ถ้าเป็นระดับ พระเจ้าแผ่นดินก็ยกทัพโยธา อันกล้าหาญ เข้าไปชิดล้างผลาญฆ่าฟันกัน เพื่อผู้หญิงคนเดียวคนตายเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนเนี่ย ไม่ว่าเรื่องในประเทศจีน ประเทศ อะไรที่เขา เล่าประวัติศาสตร์มานะโอ้โห มีความทุกข์ ความลำบาก ต้องเอาคนไปล้มไปตายเนาะปล่อยอะไรเนาะจะมา ร้ายแรงยิ่งกว่าปล่อยความหึงความหวงความรักความห่วงนะ เพราะฉะนั้น เมื่อความทุกข์ ในเรื่องความรักเกิดขึ้นกับผู้ใดแล้ว ก็ขอให้ตั้งสติสัมปชัญญะปัญญาให้ดีๆนะ ผู้ชายผู้หญิง เราเกิดมาแล้วไม่ใช่เพื่อเป็นทาสของผู้ใดเนาะ พยายามทำความ รู้สึกว่า เราต้องเป็นตัวของเราเองนะ ความผิดหวังสมหวัง โลกธรรมทั้งแปดองค์พุทธเจ้าว่า ให้พิจารณาว่ามันมีก่อนเราเกิดมาแล้ว และเมื่อเราตายไปแล้วมันก็จะมีอย่างนี้นะ มีรัก มีสุข มีทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภ มีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญมีนินทานะ มันมีมาก่อนเราแล้ว เมื่อเรามาเจอก็ทำใจให้มันสบายสบายนะอย่าให้มันครอบงำจนเสียผู้เสียคนเลยเนอะ ยิ่งเฉพาะวัยรุ่นรุ่นกันมานะ11 12 13 14 15 16 17 18เลย โอ้โห มันเกือบจะ บ้าแล้วนะ ถ้าเกิดความรักขึ้นมาแล้ว ลืมพ่อลืมแม่ลืมญาติผู้ใหญ่ลืมเกียรติภูมิลืม ยศลืมอะไรหมดแล้วนะ บางคนตาบอดระมัดระวังนะลูกหลานที่รักทั้งหลาย หลวงตาผ่านน้ำร้อนมาแล้วน้ำเย็นมาแล้ว ก็ขอกระซิบเตือนพวกเรานะ รักใครก็ขอให้ ทำใจไว้ครึ่งหนึ่งนะ เพื่อเกิด ผิดพลาดขึ้นมาแล้วจะได้ ยับยั้งชั่งใจได้ จะได้ ประคับประคองจิต ไม่ให้มัน จมเข้าไปจนตายเลยนะ ถ้าเราจะ ปล่อยให้มัน คับแค้นจนถึงกับ ทำลายตัวเองมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ตายไปแล้วคนที่เราหลงมา มันก็ไม่ตามกับเราไปด้วย ที่แถวแถวเมืองเหนือโน่นนะ บ้านใดเมืองใดไม่ต้องออกชื่อก็ได้นะ ยกตัวอย่างให้ลูกให้หลานฟังวัยรุ่นนะ จะได้เอาสอนใจ ก็มันมีอยู่ อย่างนี้นะเรื่องนะ คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ไปชอบกับผู้หญิง บ้านเดียวกันน่ะ เคยเป็นเพื่อนนักเรียนกันมาก็รักกันมากผู้หญิงก็รักผู้ชายผู้ชายก็รักผู้หญิงนะ ทีนี้ แต่ทางเมืองเหนือเรานี่มันมีความรังเกียจกันหน่อยหนึ่ง ตอนว่า ผู้หญิงเป็น ผีปอบ พ่อแม่ผู้ชายก็ไม่ให้เอาเลยนะ มึงอย่าไปเอามันนะมันเป็นผีปอบนะ มันจะมาล้วงไส้ล้วงตับมึงนะมันจะมากิน พวกพี่พวกน้องนะ กูรังเกียจกูไม่ยอมให้มึงแต่งงานเด็ดขาด ถ้ามึงแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ไม่ต้องมานับถือว่ากูเป็นพ่อเป็นแม่มึงนะวะ โอ้โหทีนี้นะ ท่านที่รัก ทั้งหลาย หนุ่มสาวรักกันปานจะคืนกินเนี่ย มันจะมีอะไรมาหักห้ามได้เนาะ ความทุกข์นะมัน ยิ่งมีอุปสรรคมันยิ่งรักมาก ยิ่งสงสารมากยิ่ง จะพลาดจากกันไม่ได้ ผลที่สุดก็ ร้องไห้กอดกันอ้อนกันเนาะ น้องจ๋า มีทางเดียวนะ ความรักเราจะสมใจสมอยากนะ เราต้องตายด้วยกันนะวะ <laughs> น่าจะไปอยู่กลางทุ่งนะ พอ นัดกันไปแล้วอะทีนี้ก็ ผู้ชายก็มีปืนนะ บอกว่า ถ้าหากว่า เรารักกันจริงนะเราไปอยู่ด้วยกันในเมืองผีก็แล้วนะ พี่จะเป็นตัวอย่างเพราะพี่จะยิงขมองพี่ก่อนนะ <laughs> แล้วให้น้องยิงตามแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันนะ ผู้หญิงเจ้าข้าเจ้าข้านะพอ ผู้ชายลั่นไปป้ง <laughs> ดิ้นไป สมองกระจายนะ ผู้หญิงใจก็ ไม่ยิงอะดิ ก็ผู้หญิงก็เลยยังอยู่ตลอดทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้มันมีชีวิตอยู่ แต่งงานใหม่นะ มีลูกมีผัวแล้วนะ แล้วผู้ชายเป็นไงตายฟรีนะ ถ้ามันมาต่อว่าผู้หญิงแล้วมันก็จะมาต่อว่าทุกวันนะ มันไม่มีประโยชน์อะไรนะไม่ต้องไปประชดตัวเองนะ เขามีใหม่แล้วเขามีใหม่ เรามีอุปสรรคก็ แก้ไขไปตามวิถีของ ชีวิตมนุษย์ดีกว่านะไม่ต้องไปตัดสินด้วยยา เบื่อ ยา ฆ่าตัวหรือว่ายา ไข้โป้งไข้เปิ้งเลยนะ ก็เอามาใช้นะมันไม่ดีนะ เราต้องหาวิธีการแก้ไข ถึงจะเลิกก็เลิกกันไป หาใหม่เนาะ ไม่เป็นไร เขาหาได้เราหาได้ ผู้หญิงผู้ชายเยอะในโลกเลยนะ คงจะมีเป็นของเราสักคนอ่ะพลาดจากคนนี้คนอื่นก็คงจะเป็นของเราได้ ดูดิ เราตายไปแล้วผู้หญิงเขาจะเอาใหม่เลย ผู้ชายบางคนนะ ผู้หญิงตายไปแล้วมันก็เอาใหม่เหมือนกัน ไม่ต้องอื่นไกลแถวแถวเมืองนี้เรานี่เยอะแยะ <laughs> ทีแรกแฟนตายโอ้จะตายก็แฟนให้ได้ ลืมหมด ตาเหลืองดูอะไรในโลกนี้เหลืองไปหมด 4-5 ปีให้หลังเอาเมียใหม่แล้ว <laughs> ท่านทั้งหลายจะมีอะไรจริงแท้แน่นอนเนาะ ถ้าเรา ปลดรักออกได้เมื่อไหร่นั้นเราจะพบความสุขแล้วเนาะ เราจะทำให้ไม่ให้มันมีความรักความชังนะ เราไปนิพพานกันนะ มาเจริญธรรมนะ ญาติโยมที่รักทั้งหลาย ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย มาเจริญธรรมเนอะมาไหว้พระ สวดมนต์มาเจริญกรรมฐาน พิจารณาอนิจจัง ทุกขังอนัตตาถอนความหลงคิด ความรักความผูกพันในตัวเองในผู้อื่นสัตว์อื่นในวัตถุธาตุต่างๆให้จิตเป็นอิสระจากความผูกพันนะ ความลุ่มความหลงทั้งปวงแล้วเราจะไปนิพพานกันได้ ทีนี้เรามาเล่าเรื่องตาใจ ต่อนะ ตาใจล้มป่วยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โรคทางกายของตาใจนะ ก็คงไม่เท่าไหร่นะ แต่โรค ในใจที่ ใครจะบรรยายถูกเนาะ ดวงใจของคนแก่ที่ได้เมียสาวนะ มันจะปวดแสบปวดร้อนแค่ไหน เพียงไรนะ แม่ทุนก็เป็นเมียที่แสนจะน่ารักนะ ส่วนเจ้าว่องก็เป็นคนที่ใช้สอยใกล้ชิด ไว้วางใจอย่างมาก ควรหรือ ที่คนทั้งสองจะมากระทำให้ต้องเจ็บช้ำ ปวดร้าวเป็นอย่างยิ่ง เช่นนี้ จิตใจของตาใจที่เคยรื่นเริงสนุกสนานในครั้งก่อน บัดนี้เต็มไปด้วยความเหี้ยมโหดนะเพราะแค้น ขนาดนะ ถึงกับ ตั้งใจไว้ว่าถ้าเจอคนทั้งสองณที่ใดนะ จะต้องฆ่า ฆ่าฆ่าฆ่า ฆ่าด้วยมือของตนเองนี่นะ มันไม่มีแต่ฆ่าฆ่าอย่างเดียวนะ เนี่ยความรัก กลับหายกลายเป็นชัง ไม่จีรังแค่ไหนน้ำใจคน จำไว้นะจ๊ะ เย็นวันหนึ่ง หลวงพ่อทองมาเยี่ยมตาใจถึงบ้าน พอถึงก็ขึ้นไปบนเรือน กล่าวกับตาใจซึ่งนอนสมอยู่ว่า หลวงพ่อเพิ่งรู้นะเรื่องที่เกิดขึ้น ตาใจ เอาทางพระทางเจ้าเข้าข่มนะ ตาใจถึงก็น้ำตาไหลพรากนะ ร้องไห้ฮือฮือ หลวงพ่อครับ ผม ทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วยอ่ะ เด็กผมเลี้ยงมา ตั้งแต่เด็ก มันทำกับผมอ่ะ เมียผมรักผมทูลหัวให้ทุกอย่าง เงินทองเข้าของผมมอบให้เขาเป็นสมบัติ ของเขาหมดอ่ะ เขาทำไมทำผมลงน้อย หลวงพ่อ ทอง จึงสอนว่า ใจเอ้ยชาติเนี่ยเองมีกรรมต้อง พลัดพรากจากคนที่เองรัก ถึงกับเป็นทุกข์ขนาดนี้แล้ว และเองจะพยายามจองเวรให้เป็นกรรมเป็นเวร ให้มันหนักต่อไปเบื้องหน้าอีกทำไมวะ ฮะ ไม่มีใครหรอกที่เองควรรักยิ่งไปกว่าตัวของเองนะ เข้าใจไหม และเองจะ ดึงตัวเอง ให้ต่ำช้าดิ่งลงอบาย ตลอดจนเป็นเวลานุเวรติดตัวไปอีกทำไมวะฮะ ข้าสังหรณ์ใจแต่แรกแล้ว ไม่กล้าจะเตือนเองนะ เพราะเห็นเอง หน้าบานนางเวลาคุยว่าได้เมียแล้วมีความสุขจริงๆหลวงพ่อ ถ้างานผมรู้ผมเอาตั้งนานแล้วนะ เพราะวัยมันต่างกันมากนักนะใจเอ้ย จึงทำให้ข้าหวั่นใจในเรื่องของเองมานานแล้ว ฉะนั้นเรื่องนี้เองจึงควรหักใจคิดว่า วาสนาเขากับเองนะมันอยู่กันได้มาแค่นี้ ค้าตายจากกันไปก็แล้วกันนะ อย่าไปคิดว่ามัน หนีจากคิดว่ามันตายมาแล้ว อย่าคิดแค้นคิดเคืองให้เป็นบาปเป็นกรรม แก่กันและกันต่อไปข้างหน้าเลยวะ น้ำตาของตาใจยิ่งไหลพรูพรู หลวงพ่อหลวงพ่อ แต่ใจคิดทบทวน ตามที่หลวงพ่อทอง ตักเตือนนะ และยกมือขึ้นไหว้กล่าว ยืนยันกับหลวงพ่อว่า ครับหลวงพ่อผมให้อโหสิครับไหนๆผมก็รักเขาเป็นคนสุดท้ายแล้วครับนะเลิกคิดอาฆาตแค้น ไอ้ ว่องก็ช่างมันเถอะ ผมรักมันเหมือนลูกเหมือนหลานมันจะฆ่าผมก็ช่างมันเถอะหลวงพ่อ ผมขอขอบคุณที่หลวงพ่อมาหาผมนะครับ ผมหมดที่พึ่งจริงๆ หลวงพ่อ ช่วยกรุณา เป็นที่พึ่งผมนะครับหลวงพ่อทอง นั่งเฉยครู่หนึ่ง จึงกล่าวกับตาใจต่อไปว่า ใจ แม้ข้าจะเป็นพระ ข้าก็พอจะรู้เรื่องของผัวผัว เมียเมียเหมือนกันนั่งบ้างนะวะ เพราะในบาลีฎีกา ท่านก็มีแสดงไว้ข้าจะอธิบายให้ฟังนะ ในสังฆ ปตชาดกนั้น แสดงไว้ว่าธรรมดา ของสตรีย่อมหน่ายแหนงคือเบื่อสามี ของตน โดยรังเกียจและปิดตัวออกไปเสีย หนีไปเสียเพราะเหตุแปดประการด้วยกันคือ 1. ทลิทตา เพราะสามีเป็นคน ยากจนเข็ญใจ ไม่มีทรัพย์ จะให้ได้ใช้จ่ายนะ 2. อาตุรตา เพราะ สามีเป็นคนขี้โรค ไอคอกคอกแคกแคกผมก็ล่อง <laughs> ดู หน้าตาเหมือนลิงนะ 3. ขินกตา เพราะสามีเป็นคนแก่ เข้าไปนอนทีไรเห็น ผัวหลับแทนที่จะเห็นเป็น เทวบุตรนะมันเห็นเหมือนผีตายแล้วนะ โอ้ อ้าปากปล่อยลมมาพู พู พู โอ้ไม่ไหวเนาะก็เลย หมดอารมณ์นะ ทีนี้ 4. สุรา สนทตา เพราะสามีเป็นคนขี้เหล้า ขี้เมา ไม่รู้จักการมุงละมีแต่การเล่าอย่างเดียวนะ บางคนนี่ถึงกับ จ้างเลิกกับสามีนะ เมื่อก่อนก็มีอกหักมาคนมาขอบวชกับหลวงพ่อนะ ทำงาน เป็นข้าราชการเหมือนกันนะเมียเขาก็เป็นข้าราชการ แต่ผัวเนี่ยคบแต่เพื่อนแต่เหล้า จนเมียขอ หย่าแล้วก็ให้เงินมา40,000จะมาขอบวชเป็นพระหลวงพ่อก็ให้อยู่วัดให้เลิกเหล้าก่อนเลิกไม่ได้ออกไปตามเดิม 5มันธนาเพราะสามีเป็นคนสดเขา ทึมทึก ไม่เอาไหนนะ6อมัตตาเพราะสามีเป็นคนเพิกเฉย ไม่ปลุกอารมณ์ให้นางได้รับความรื่นรม ตาม ภาษาชาวโลก คือว่า ไม่มีความสุข ระหว่าง เพศสัมพันธ์นะ ผู้หญิงอยู่ไปไปมันก็เซ็งระเบิดเลยนะ เหมือนตกนรกตั้งเป็นนะเพราะอยากกินให้อิ่มๆก็ไม่อิ่ม ได้กินก็ พอกระเลี่ยมกระเลี่ย รำคาญนะ ตายก็ไม่ตายสักทีก็ต้องหนีนะ7สัพพะจิตเจสุอวัตตนิกตาเพราะสามีเป็นคนทำมาหากินไม่เป็น คือไม่มีวิชาอาชีพเลี้ยงตัว8สัพพะธนานุปา ทะเนนะเพราะสามีไม่มีทางหาทรัพย์ได้เลย หมด แบมือกินลูกเดียวนะเกาะเป็นแมงดา ให้อยู่กับเมียกินกับเมียไปเรื่อยๆนะ ทั้ง8อย่างเนี้ยแต่ละอย่างละอย่าง เป็นเหตุที่ทำให้ เมียเบื่อหน่ายชิงชัง เซ็ง ไม่ต้องการอยู่ร่วมกับสามีต่อไป ใจเอ้ยเองมีข้อบกพร่อง ข้อไหนบ้างวะ ลองคิดดูเถอะนะ เนี่ย องค์พุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้นะลองคิดดูเถอะ8ข้อเนี่ยนะแม้เองจะหาเงินเก่ง แต่เองก็ต้องไม่เก่งไปทุกอย่างใช่ไหม โดยเฉพาะ วัยของเองมันเรียกได้ว่าแก่แล้วนะ นางฝุ่นมันยังสาวอยู่ แกก็ ป้อนให้เขาไม่อิ่มละมั้งฮะ เขาหนุ่มๆนี่เขาชัดกันตั้งวันเลย3 ครั้ง 4 ครั้งล่ะ เองจะให้เขาทนอยู่กับเองได้ยังไงล่ะปล่อยเขาไปตามทางเขาเถอะนะ แล้วแต่กรรมลิขิตของเขาก็แล้วกันสิส่วนเองใจเอ้ยกลัวอะไรวะ เองเห็นโลกมานานแล้วรู้รสโลก รู้รสโลกมามากแล้วมันไม่มีอะไร เจนจบได้หรอกนะควรจะเบื่อได้หรือยังวะ ถ้าแน่จริงบวชชีวะ ข้าอยากได้ช่าง ไปอยู่วัดนะ คอยซ่อมแซมวัดวาอารามนะ ทำโน่นทำนี่นะอยากได้มา ไอ้พระช่างสักองค์อ๋ออยากได้มานานแล้วถ้าเองตกลงใจได้นะปีนี้ข้ายังไม่เองบวชหรอกนะชาวบ้านเขาจะ หรือว่าเองบวชเพราะหนี เพราะเมียหนีนะ รอไปอีก 2-3 ปีเอาเถอะถ้าเองตกลงบวชข้าจะเป็นเจ้าภาพให้ทุกอย่างว่ะ ไม่ต้องใช้อะไรข้ารับหมดเลย แต่ต้องอยู่อย่างข้านี่สินะ ดีไหมต้องอยู่อย่างข้า จึงจะสุขสำราญสงบใจได้ ไม่ต้องมีใครมาเกี่ยวข้องไม่ต้องทุกข์ ต้องทรมานต้องนอนระทมขมขื่นอย่างนี้ตลอดไปนะดีไหมล่ะฮะ มานะ ไปตัดสินใจนะ ต่อไปนี้กลับไปบ้านก็ ไหว้พระสวดมนต์ภาวนานะ เอาพระพุทโธเป็นที่พึ่ง ท่องพุทโธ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 ไม่ต้องกำหนดลมหายใจก็ได้ท่องดังๆว่า ท่องเอาจนมันหาย ฟุ้งนะ มันฟุ้งเข้ามาก็ท่องพุทโธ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  พอพระพุทโธอยู่เหนือหัวมึงแล้วนะมึงจะสบายใจมึงจะมีความสุขแล้วมึงมาเป็นบทเป็นพระนะ แล้วมึงจะสบายที่สุดนะ จะ พูดต่อก็หมดเวลาพอดีไปก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย เทพพรหมทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาล จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ฟังได้รับทุกทั่วหน้า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุทุกๆคนทุกๆท่าน และ ท่านผู้เอื้ออารีให้ เสียงธรรมะสำเร็จขึ้นมาได้ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสมีท่านศรีนวลเป็นต้นจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลไปตลอดตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานทุกทั่วหน้าเทินขอเจริญพร